โอ้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ปุ้ย ตำบักหอยนาครับพี่น้องครับ ตำหอยโข่งหอยนาครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ครับ สุดยอดแห่งความ โอ้โห รับรองเลยว่ารสชาตินี้น่าจะแสบดากมากเลยนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา มากินตำบักหอยนา หอยโข่ง ใส่บักหุ่งนำกันครับมื้อนี้ครับ กับท่านสบายใจนะครับ วันนี้เราจะมาโซโล่กันนะครับ ตำบักหอยโข่งหอยนาพี่น้องครับ มา จวดพี่น้องจวด โอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปพี่น้องครับ มื้อนี้มาเอาแนวยั่วๆ มาฝากพี่ต้อนน้องครับ ตำหอยโข่งหรือว่าหอยนานะครับ ป๊าด บ้านจ่าหลอยเอิ้นหอยขี้กระต่ายครับ แนวนี้ครับเนี่ย มา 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 ท่านสบายใจ เพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นเลยนอนสะเวิน มาท่านมา สวัสดีพี่น้องเฮาแน่เนี่ย จั่วบ่นี่ จั่วบ่ มาซิมนำข่อยเด้อ ตำบักหอยครับพี่น้องครับ เนี่ย เจ้ากินข้าวไปเนี่ย กินดีก็ได้ดอก กินดีก็ได้เว้ย พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ ตำบักหอยนา ตำหอยโข่งหอยนาบ้านเฮาพี่น้องครับ อื้อหือ เอามาจากร้านปาดคาเฟ่ ร้านลูกพี่นาด เมื่อคืนไปเล่นนำเพิ่น ก็เลยคิดพ้อ เอามาโซโล่สู่พี่น้องเบิ่งกันนะมื้อนี้ว่า อื้อหือ รสชาตินี่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง สุดยอดเลย มาพี่น้องมา เริ่มกินนำกันบัดนี้ หิวข้าว แล้วปั้นข้าวจะค่ำก็เด้อ ถ้าได้กินข้าวอยู่มื้อนี้ อื้อหือ ทอดไก่ก็มีหัวหน้า มาครับพี่น้องครับ โซโล่นำกันมาเนี่ย นี่ครับ การกินต้มหมกหอยนาเนี่ยมันต้องจิ้มแบบบ้านๆ เฮาเลยครับพี่น้อง นี่เอาหน่วยใหญ่เนี่ย นี่ครับ ป๊าดโธ่ แล้วก็เฮ็ดสุดยอดแล้วลูกพี่นาดวะ ครกละ 140 พี่น้อง ซื้อมาสองครกครับเนี่ย เต็มจานพอดี โอ้ย ว่าได้กินใส่ซ้ำบ่เนาะ โอ้ย บ่ได้ใส่ซ้ำบ่นะ โอ้ย ขาดซ้ำ ฟงใส่คนบ่ นี่ครับ นี่ครับ ซดน้ำต้องเอาตัวนี้เลย จะมาสอนน้ำก่อนก็ได้หัวหน้ามา มาพี่ ขอไปใส่ ขอใส่เปลือกบักหอยสดเอา นี่ครับ ซดน้ำตำบักหุ่ง อื้อหือ มาท่าน มา มา มานั่งกลางๆ นั่งข้างในก็ได้
แก้ง่วงด้วย แก้ง่วงด้วย
แก้ง่วง แก้ง่วง มาพี่น้องครับมา โอ้ย ปิวหมดละ ลมคือแฮงแต่มันนี่
โอ้ย ลมดีขนาดนี้
พี่เด้อ เปลือกเขาใส่พี่เด้อลูกพี่ อ่ะ ทางบนก็ได้ ไปนี่ เราใส่เปลือกมัน มาพี่น้องมา จวดๆ นำกันครับ สองคน จารย์หลอยครับ ท่านสบายใจ อื้อหือ สดเลยเจ้า เอาเสียเปลือกมันสดเอาด้วยน้ำมัน ขอมากก็สิ นี่ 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 อื้อหือ กรอบๆ เลย สุดยอดปะ โอ้โห แก้ง่วงพี่น้องครับ เอาเปลือกจิ้มใส่ถุง โอ้ น่ะเฮีย อยากให้พี่น้องมา ได้บรรยากาศที่สุดยอดแฮง
ต้องมาสัมผัสเบิ่งครับ
ครับ อื้อหือ
เย็นดีแฮง อื้อหือ
อยู่ร้านไอติมพี่น้องครับ อยู่บ้านคาเฟ่นี่แหละนะครับ ไอติมกับไอ้กาแฟท่านสบายใจเพิ่น โอ้ คักๆ เนาะอย่างเนาะ ร้อยเปลือกผมไว้สดน้ำก่อน นี่ นี่ สดน้ำพี่น้อง
เสียง เสียงไหม
โอ้
เป็นไงจารย์ สมัครดิ
สุดยอดเลย โอ้ แพงโพดนะ แก้ง่วง ซื่นหมอกกอกพี่น้องครับ อื้อหือ ป๊าด เสียงหยำใช่ไหม คันมีไมค์นี่ก็สิดังดีขนาด ข้าวเหนียวติดมือ เอามันไก่ตัวท่าก่อน ครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ย สุดยอดแฮง กูจะกินแต่โดนแล้วพี่น้อง มันคือตำบักหุ่งใส่บักหอยนา หรือว่าบักหอยโข่งนะครับ น้ำมูกไหล ต้นโกกบานเดียวอะ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ ตำบักหุ่งร้านปาดแซ่บขนาดนั้นเลยวะ
ร้านปาด ร้านปาดคาเฟ่
ปาดคาเฟ่
ของลูกพี่นาดนะครับ อยู่อันบ้านกุดกวาง ทางเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ โอ้ คักๆๆ คนน่ะ แต่กว่าจะได้ขี่มันนำคือบ่ได้ปะ มันม่วนบ่ออก เพราะยังตอนเราคือม่วนออกเมื่อคืนนี่ นี่ บักหอยเราสดดี
อืม
บักหอยใหม่ๆสดๆพี่น้องครับ เราหามาแต่ใส่แต่ละมือเราก็ได้มาหลายเลยเนาะ
ผมสั่งเอาตัว
สุดยอด บักหอยนาหอยโข่ง หรือว่าหอยปังนี่ก็ หายากแล้วซุมื้อนี่พี่น้อง
มันมีขาประจำ อืม
น้ำนัวน้ำนี่มันกลมกล่อมดี
อืม
ทำยังไง ปาด สุดยอดเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เจ้าอยากนอนอยู่วันเจ้าซื่นเลยบัดนี้
อือหือ
โอ้ยออกหูเลยพี่น้องครับสั่งแบบว่าอัน สั่งคนแบบเอาเผ็ดๆเลย
เผ็ดตายบ่เลี้ยง
จัดจานเลยเผ็ดตายบ่เรื่องเลย จัดจานพี่น้องจัดจานมาเด้อครับมาเด้อ นะครับนี่จวดๆน้ำกัน ตำบักหุ่งใส่บักหอยนา บักหุ่งแล้วก็กรอบ
อืม
รสชาติมันจะกรอบ ของบักหุ่งนัวน้ำปลาแดก แล้วก็มีความนัวของหัวบักหอยน้ำ
อืม
นะครับต้องสิเลยพี่น้อง แต่ว่าแนะนำนะครับสดน้ำต้องเอาเปลือกบักหอยสด
อืม
แซ่บกว่าเอาซ้อน
ตัวแห้ง
มันจะเกินดังกว่าคือว่า
ๆ อืม มันจะยังไง
สองคนกินเบิดบ่เฮาเอาเบิดเด้อจะได้มัน นี่ครับหัวบักหอยพี่น้อง
มา
โอ้ยเนี่ยเหรอ
เว้ย
โอ้ยมืออ่อนแต่ว่า ล้างไหมล้างไหม
โอ้เผ็ด
เผ็ดบ่ เปลือกบักหอยสดน้ำสุดยอด โอ้ยฝาบ่ทันออกอยู่ตัวนี้ มาต่อมาต่อ พอแล้วบ่ แก้ง่วงแก้ง่วง โอ้ตัวนี้เปลือกบ่ทันออกเลย มันแม่นสุกบ่ลูกพี่แล้วเนี่ย
ลุกลุก
โอ้ยเปลือกบ่หล่อนเลยตัวนี้นี่ เนื้อฉ่ำๆหวานๆ
ขามาแล้วจาน
ลูกค้ามาแล้ว อ๋อกำลังกินข้าวลูกค้ามาเมื่อวานคือกัน
ว้า
โอ้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนจะเข้านึงนะครับลูกค้ามาพอดีพี่น้องครับห่วยมันจะได้จบคลิปซะทีเฮาบัดนี้ โอ้ มามามาตำบักหุ่งตำบักหุ่ง มีครับ มี
เงือใหม่ น้ำแข็งเข้ามา
กาแฟ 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 เอา โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตคลิปนี้ต้อนรับลูกค้าก่อนนะครับ ตำบักหอย
เอายัง
นาหรือว่าบักหอยโข่งใส่ตำบักหุ่งครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านแล้วนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงซ้ำนี้นะครับ จารย์หลอยกับท่านสบายใจ กินตำบักหุ่งใส่บักหอยนานะครับ แล้วก็ โอ้ แบบอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังคุยเรื่องกาแฟกันอยู่นะครับ เรื่องกาแฟ เรื่องน้ำอะไรล่ะ น้ำแข็งครับท่านมาส่งอยู่ว่าซั่น ป้าด เบิดตีเมื่อวานเนี่ย
เออ
ป้าด น้ำแข็งเบิดขายดีครับพี่น้องเมื่อวานเนี่ย อ่ะ โอเคเนาะ คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องซ้ำนี่ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดเพจใหม่อยู่ เพจไอ้เพจงัวควายบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวสิฝากพี่น้องกดติดตามทางเพจใหม่จารย์หลอยนะครับ อีกเพจหนึ่ง เฮ็ดเกี่ยวกับงัวกับควายนะครับ เพจงัวควายบ้านเรานะครับ พี่น้องครับ จะได้ฝากติดตามไปเด้อ เอ้า คลิปนี้เอาซ้ำนี่ละพี่น้อง เดี๋ยวโซโล่กันต่อนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ ตำบักหอยนาหรือบักหอยโข่งนะครับ กลางทุ่งกลางท่ามื้อนี้ครับ บรรยากาศร้านกาแฟ ร้านไอศกรีมนะครับ ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อนะครับ พิกัดบ้านตูน บ้านดงกลาง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว